จัง
เสร็จแล้ว ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ สนุกดีแล้วอ่ะนางก็ ชอบค่ะ
ไป อาทิตย์หนึ่ง10 วันอย่างเงี้ยค่ะ เซรีน่าทำอะไรคะ
เล่นของพี่แก้ม
เล่นอะไรของพี่แก้ม เล่นแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะคะ
เล่น ค่ะ
ไปแกะเอามาจากตรงไหนนี่ไปเอาของเขามาจากไหน
อันนี้
ดูมันนั่งมุดเล่นของเขา
มาจะพันธเบีย
นั่นเก็บเข้าด้วยเก็บเข้ากล่องคืนให้พี่แก้มด้วยนะเล่นเสร็จแล้วน่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ เล่นดีกว่า
เล่นดีกว่า ของน้องก็มีในห้องน่ะของเล่นน้องน่ะน้องมาเล่นของพี่แก้มทำไมคะ
เล่นของพี่แก้ม
เล่นทำไมล่ะของพี่แก้มน่ะน่ะ
เล่น มาแล้ววันนี้
ทำอะไรไหนดู โอ้ไหนดูสิ ตุ๊กตาน้อยๆนี่ ที่คาดผมเหรอ
อือฮะ
ครับโอ้ใส่ได้แล้วไหนดูสิไหนดูสิ
ได้
โอ้ย
อาจารย์อันนี้ อะไรนี่
อันนั้นอะไรคะแม่ไม่รู้สิต้องรอถามพี่แก้ม
ของหนูไม่
ไม่ใช่ของหนูหนูเล่นแล้วเนี่ยอย่าให้มันกระจัดกระจายนะเล่นแล้วเก็บดีๆนะคะ
ค่ะ
โอเค แม่ไปทำกับข้าวนะ
เล่น
เล่นอยู่นี่นะ อย่ารื้อของนะ
ค่ะ
โอเค
เล่นเอา
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่ไกลตรงนู้นก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูก
เป็นครูละ บัว
กินโคลาอุ่นวัดกิน มีโคลาอยู่ครึ่งขวดค่ะเอาไปแบ่งกันกิน2 คน
เหลือแค่นี้
เดี๋ยววันนี้แม่ว่าจะทำ มื้อเที่ยงค่ะผัดขิงให้ป๊าป๊าอยากกินผัดขิง อะไรคะ ผัดขิงใส่อกไก่ค่ะ ผัดขิง ใส่ไก่ค่ะแม่จะไม่ใส่น้ำมันค่ะ จะผัดไม่ใช้น้ำมัน ผัดขิง อะไรคะ อะไรคะ แก้มปิดประตูห้องหน่อยลูก
โอเค เดี๋ยวกลิ่นจะเข้าไปเหรอคะ
เดี๋ยว กลัวกลิ่นจะเข้าอ่ะฮะ
เล่น
อะไรคะ
ทิพด้วย
ทิปถวย
ทิพถวยอะไร
น้องจะเล่นทิปถวย น้องก็อยากเล่น
Kurz warten. Anmachen.
มันจะไปกันไหม
พี่แก้มไม่อะไรลูกเดี๋ยวพี่แก้มเปิดให้นะนะ
เอา
แบ่งกันลูก
Ist das für mich und das hier für dich?
ใส่อันนี้ไปด้วยค่ะขึ้นฉ่ายเนาะ Was hast du gemacht?
Geduscht?
Papa,
ป๊าป๊าวิดีโอมาเคน
guck mal.
เฮ้ยสเตฟานหิวข้าวไหมเด็กๆนะเด็กๆกินไส้กรอกไปแล้วค่ะเมื่อกี้ พี่แก้มนะกินไปกี่อันลูก
ห้าค่ะ
โอ้
<laughs> สองอันใหญ่สามอันเล็กค่ะ
5 อันเลยเหรอลูก
ค่ะ
ว้าวแล้วหนูจะกินข้าวไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะนิดหนึ่ง
อาจจะนิดนึง
มีอะไรคะ
มีผัดขิงกับผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำเมื่อวานทำผัดกะหล่ำให้ ไม่หมดแม่ใส่ตู้เย็นไว้เหลืออยู่ประมาณสักถ้วยหนึ่งนี่แหละกินผัดกะหล่ำไหมล่ะ
ค่ะ
อันนี้ผัดขิงแม่ผัดขิงให้ป๊าป๊าน้องแก้มก็ไม่ชอบกินอันนี้นะ แล้วก็มีอันนี้นะถ้าจะกินถามป๊าป๊าดูว่าจะกินตอนนี้หรือว่าจะให้กินตอนเย็น
หนูอยากกินตอนนี้ค่ะ
แต่ว่ามันเยอะนะไว้กินตอนเย็นก็ได้ลูก
หนูอยากกินตอนนี้ค่ะเพราะว่าหนูชอบกินได้ ไม่อิ่มหรอกค่ะ
แล้วก็ถามป๊าป๊า
โอเค
ให้ป๊าป๊าเวฟให้ ใส่เตาอบหรือใส่ไมโครเวฟลูก อยากกินอันนี้ค่ะเอาออกมาวางมันออกจากตู้เย็นมาวาง ลาซานญ่าน้องแก้มชอบกิน กินน้องแก้มกินคนเดียวค่ะไม่มีใครกินด้วยจะให้แบ่งกับเซรีน่า
มันคันนี่
สรุปก็คือป๊าป๊าจะทำอันนี้ให้น้องแก้ม
หนูชอบมากเลยค่ะของโปรด
มันคืออะไร
ลาซานเนี่ยเป็น ซอสมะเขือเทศแล้วก็ เส้นนูเดิลภาษาไทยเป็นยังไงล่ะเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เส้นแต่ว่า
เป็นชีส เป็นเส้นสปาเกตตี้เหรอ
ค่ะ
อือฮะ แม่ก็ไม่รู้ว่าเราเรียกว่าแต่เรียกสปาเกตตี้
เหมือน เหมือนเส้นเหมือนเส้นสปาเกตตี้นะคะแต่ว่ามันเป็นแผ่นค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นแบบนี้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 ไปถึง
อ่ะรอ
ชีสค่ะ Darf ich aufmachen?
Ja, mach mal auf.
Jetzt lass ich heute Morgen auf.
Hm?
Jetzt
Wieso heute Morgen? <laughs> Heute Morgen ist doch schon vorbei. Ups.
ระวังนะลูกมีด อันนี้มาทำอะไรเอาไปทิ้ง
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
Ja, ich suche noch Müllbeutel.
อ๋อโอเค
Lecker, Käse.
Oh.
Mach mal.
Oh, oh. Oh.
แกะไว้ตรงนั้นลูกเดี๋ยวให้เตามันร้อนก่อนค่อยเอาไปใส่
So, schau, jetzt muss ich erst da einen Müllbeutel reinmachen.
Herr, was für Müllbeutel?
Nein, Papa.
Blättern?
Die Plastik schmilzt sonst im
Ja.
Backofen. Deswegen mache ich das raus.
มาเดี๋ยวไปเอาถุงใส่ก่อน
Wer hat das da reingeschmissen?
Ich.
รอเตาร้อนก่อน
Oh.
Papa. Au!
วันนี้เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อไอ้นั่นอีกหมดแล้วว่าจะไปดูแผ่นโปเปียะค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าตั้งใจจะไปแต่เดี๋ยวดูก่อนกินข้าวเสร็จก่อนค่ะ อันนั้นไม่ใช่วัวตรงนี้นะแม่จะเอาขยะถุงขยะ
ถุง
ที่ไหนคะ
ที่ร้านเอเชีย
อะไรถุง
เอเชียช็อป
เอาถอยก่อนลูกพลาสติกโอเค
ใส่นะให้ใส่
มันร้อนลูกเดี๋ยวรอก่อนนะคะ ร้อนก่อนลูก
ใส่ไปแล้วค่ะ
ให้มันร้อนก่อน
ป๊าป๊าใส่ไปแล้ว
เออใส่ไปแล้วเหรอเอางั้นก็รอ30
ค่ะ
นาทีเดี๋ยวมันเสร็จ เจน่าทำอะไรคะ
ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาทำอะไรคะ
กินน้ำ
กินน้ำ
อย่าให้แก้วน้ำหกนะ
ค่ะ
กินน้ำดีๆไม่ได้แล้วกินธรรมดาโลกไม่จำเลยนะ
ตรงนี้เย็นมากมากมาก
สรรหาแต่ของเล่น อะไรคะ
ตรงนี้เย็นมากมากมาก
ตรงนี้เย็นมากมากมาก
<laughs>
หาแต่ของเล่นเออสองคน
หนูชอบอ่ะ
Yesin. Bin ich gerade schon. Du. Ich. กินน้ำด้วย
กินน้ำได้เหรอคะโอ้ยไหนดูให้พี่ๆดูซิน้ำมันออกมายังไง
ไม่ได้
ไหนดู นี่ค่ะมันเป็นสาย
ตอนนี้ทำเองค่ะ
<laughs> เออ ดูค่ะ
หนู พี่เกมหนูทำเอง
พี่แก้มหนูก็ทำเองอ๋อหนูก็ทำเอง
อันนี้ซื้อมาค่ะ
อันนี้ของพี่แก้มเนี่ยพี่แก้มซื้อมา ตอนซื้อมามันมี น้ำผลไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออมันจะมีซองหลอดน้ำผลไม้มาซองหนึ่งแล้วก็ใช้หลอดอันนี้ดูด <laughs> เป็นแว่นตาหลอดดูดน้ำเหรอลูกเอ้ยระวังแก้วน้ำหก
เอ๊ะ
มีของเล่นก็กินน้ำเยอะค่ะ
เซน่าชอบ สนุกดีแล้วอ่ะนางก็ ชอบค่ะ เอากระดาษมาทิ้งค่ะเพราะว่าที่บ้าน เต็มค่ะก็เลยต้องมาทิ้งที่นี่ เต็มไหมคะแม่จ๋า โอ้ เกือบไม่มีที่แล้วค่ะ Papa สวัสดีครับ Oder hast du schon?
Hä?
Hast du schon?
<laughs> Nein, habe ich noch nicht. Ja, ich hab.
Papa.
Aber kann man nicht sehen, wenn du so hältst.
Oh. Okay, jetzt Papa. Oh. Papa? ยังค่ะ
ไปไหนมาคะน้องแก้มบอกดิ
ไปซื้อของมาค่ะ
ซื้ออะไรคะ
เยอะไม่รู้ค่ะ
ไปซื้อแตงโมมา ถืออันนี้ให้แม่หน่อย
วุ๊บ
ไปเดินดีๆ ป้ากำลังจะทำขาโต๊ะให้พี่แก้มแล้วค่ะ ย้ายโต๊ะออกย้ายโต๊ะเขียนหนังสือออกมาจากใต้เตียงแล้วค่ะ ที่เมื่อวานไปซื้อขาโต๊ะมากันเนี่ยค่ะสีขาวหมดเกลี้ยงเลยค่ะก็เลย ไหนๆก็ไปถึงแล้วก็เลยเอาสีดำมาค่ะไม่เป็นไร <laughs> ก็เลยได้โต๊ะขาโต๊ะสีดำค่ะป๊าป๊ากำลัง หมุนน็อตให้แน่นค่ะ ดีค่ะกว้างขึ้นมาเยอะเลยค่ะตรงนี้นั่งทำการบ้านของพี่แก้มโต๊ะหนังสือ ตรงนี้ก็ล็อกหนังสือเหมือนเดิมค่ะ คนนั้นน่ะชวนไปติ๊กป๊ะป๊ะ
Dann fertig, ja.
Ja, danke schön.
Bitte schön.
<laughs>
จัง
Bitte.
เสร็จแล้ว
<laughs>
ชอบไหม
Ah.
ชอบมากเลยค่ะ
Ah.
อันนี้ก็มุม
So.
อ่านหนังสือ
Dann kannst du schön hinsitzen, brauchst dann später nicht auf den Kopf aufpassen.
อือฮึ โอเค
Mhm.
คนว่าแผนที่อันนี้มันมีความสำคัญกับ ป๊าป๊ายังไงนะคะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนดูก่อน เห็นไหมคะ เห็นธงปักธงไว้อย่างนี้ค่ะ ที่มีธงปักแบบนี้นะคะ ข้างบนนี้ ธงหลายสีเลยค่ะ ตรงนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเล่าให้ฟังค่ะว่ามันคืออะไร
In Europa? Wo war ich da schon? In Italien,
อิตาลี
Schweiz,
สวิตเซอร์แลนด์
Österreich,
ออสเตรีย
Liechtenstein,
<laughs> อันนี้ไม่รู้
Frankreich,
ฝรั่งเศส
Belgien, Amsterdam,
เบลเยียม อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์
England,
อังกฤษ
Dänemark,
เดนมาร์ก
Norwegen, Schweden,
นอร์เวย์ สวีเดน
viele Male. <laughs>
<laughs> แถวนี้ค่ะ ยุโรปฝั่งนู้นหมดเลยค่ะ
Und hier war ich, also in den Bergen, in den Alpen war ich auch ganz viele Male.
อันนี้ขึ้น ไปปีนเขา ด้วย
Und dann war ich einmal in Nordafrika, in Marokko.
แล้วก็มาร็อกโก อุ่น
Und viele, viele Male in
เอเชีย
Asien.
อาเซียน
Zum Arbeiten war ich einmal in Suzhou.
ไปทำงานที่จีนค่ะ
Und dann bin ich auch noch gereist, war in Peking, in Shanghai.
ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้
Und später war ich dann einmal noch in Hongkong und Macau.
แล้วก็มาฮ่องกง มาเก๊า
Und dann war ich in Vietnam,
เวียดนามลาว
in Laos, in Kambodscha
กัมพูชา
und viele Male in Thailand.
แล้วก็ไทยแลนด์ไปหลายครั้งค่ะ
<laughs> Auch
มาเลเซีย
Malaysia, ja, da war ich nur einmal in Kuala Lumpur, ein
อ่าฮะ กัวลาลัมเปอร์
Tag,
วัน
am Zwischenstopp.
เดียว อือฮึ
Und in Singapur war Dubai.
ดูไบ
Da war ich immer wieder Zwischenlandung.
อือฮึ อือฮึ
Und dann war ich viele Male in den USA arbeiten.
Und USA <laughs> ไปประชุมไปทำงานนะคะ เป็น บันทึกความทรงจำของป๊าป๊าค่ะ ออสเตรเลียนี่ก็ไปเที่ยวไทยแลนด์นี่ก็เชียงใหม่ค่ะ <laughs> ป๊าป๊ารักเชียงใหม่มากป๊าป๊าชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ ก็มีโซน เอเชียก็จะไปหลายที่ นะ และโซนยุโรปนี่ก็คือส่วนใหญ่ป๊าป๊าจะไปเที่ยวไปปีนเขาไปสกีอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าชอบ ส่วน USA ก็อย่างที่ป๊าป๊าบอกค่ะ ไปทำงานค่ะส่วนใหญ่จะไปทำงานแล้วก็ได้เป็นแบบติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจะกลับบ้านก็ได้ไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.